ธรรมของพวกผู้ขาทั้งหัลาย
สวัสดีคร บลุงพงมาแล้วนะครับตอนนี้ลุงพงอยู่ที่
จักได้กล่าวองค์การที่พญามุน ถวายเครื่องสักการะบูชาและไหว้สาบารมีของท่านตั้งแต่การบัดนี้ทุกประการก็ข้า
วัดภูกุ้มข้าว อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นงานบวงสรวงองค์ปู่วิรูปักโขครับ
สัพเพ
นี่ครับ
เทวา
เป็นงานบวงสรวงองค์ปู่วิรูปักโข
สักจังอาราธนานัง
ที่วัดภูกุมข้าวตำบลคำพระอุงจังหวัด
กะโล
ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นา สุริยันจันทา เมฆาบารมีทิพยอาจมงคลได้มีเปลวแห่งเมฆสถิตฐานบนลาวแห่งที่สถิตฐานองค์ท่านท้าวพญาวิรูปักโข เพื่อแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้บังเกิดเปิดบารมีตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเองเถินข้าพระพุทธเจ้า ข้า และในขณะที่พ่อพราหมณ์ได้อ่านองค์การที่กระตนกระผมจะได้ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานในพิธีพร้อมกันนะจะได้โอยทานบารมีทั้งหาบเงินหาบทองเครื่องของมงคลเทียนเบิกบารมีนะครับขออนุญาตกลับเรียนเชิญท่านสิทธิเรียมพงศ์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่เชิญพานนะครับดอกไม้มงคลท่ามกลางที่อ่านองค์การนะครับเพื่อให้สมบัติพอกพูนไหลมาเทมาสมบูรณ์พูนผลทุกประการตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป มันดาน จักรวาเลสุ อันตรกัจฉันโต เดวตา
เป็นพิธีบวงสรวงองค์ปู่วิรูปักโขนะครับที่วัดภูกุมข้าวตำบลคำพระอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สัทธัม มังมุนีวาชาโส สุนันตุ สัทธโม กรัง สัพเพ กาเมจารุเบวิหิกรตเตกันตริเก วิมาเน อิเตระเทจะคาเมตรวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเดวันชรตระกิสะเมอภคันทัพนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัตนังสาธาอุเมสุนันโต ม ธัมมสวนกาโล ยัมปรันตา ธัมมสวนกา โล อายัมปรันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปรันตา หาบเงินหาบทองก็จะได้โปรยไปตามเส้นสายลายเงินนะครับแจกทานไปสู่พ่อแม่พี่น้องเลยนะครับหาบเงินหาบทองในขณะที่พ่อพราหมณ์อ่านโองการนะครับหาบเงินหาบทองก็จะโปรยทานไปด้วยอาจารย์ดีเกครับเงินหาบทองโปรยมงคลเลยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องท่ามกลางที่พ่อพราหมณ์อ่านโองการนะครับเรียนเชิญนะครับ นาคานี้ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเสียงกล่าวขึ้นนมัสการปฏิสถานอัญชุลีพนมน้อมขึ้นเนื้อเสียนสิโร เทพดาเจ้าจงพลีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งบรมกษัตริย์ภัตติวงศ์เดชอีคำเท้าไทยเทเว
นี่นะครับ
ทั่วทุกทิศาสารทั่วจักรวาลอนันตโลกธา สาธุสักเคเทพดาเจ้าอันสถิติยังสกามาพจรสวังคาเมอันอยู่ในกามมาภพจังหวัดวงจรูเปเทพดาเจ้าอันดับลงในรูปภพกิริสิคารตเตอยู่ในห่วงมหันนกสิงคา
โปรยทานครับ นี่นะครับท่านผู้ชม โปรยทาน
เทพภูเขาจันตาลีเก เทพดาเจ้าอันลงในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานวาดลักษณะมนเทียนดีเปเทพดาเจ้าอันอาศัยในก่อเพียนน้อยใหญ่รัตเท
อาจารย์แว่น ใช่อาจารย์แว่นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นี่นะครับ โอ
เทพ้ดาเจ้าอันอาศัยในแว่นแคว้นวงเจ้า
นี่ครับผู้คนมาชมครับ เยอะแยะเลยท่านผู้ชมดูนะครับบรรยากาศ
ตาคาเบ เทพดาเจ้าทั้งปวงอันอาศัยในบ้านน้อยในบ้านใหญ่ตะลุวนาคาเนเทพดาเจ้าอันสิงสถิตอยู่บนต้นไม้ และปรึกษาสารเป็นอาวัตถุมีเขตเน
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังโปรยทาน
เทพดาเจ้าอันอาศัยในบ้านไล่ในลงนา
นะครับ คนมาร่วมงานเยอะแยะมากครับ
บุญมาเทพดาเจ้าอันอาศัยในพื้นภูมิภาคยันตุเนวาเทพดาเจ้าทั้งปวงเอ่ยข้าพระพุทธเจ้า
นะครับองค์ปู่
ขอ อันท่านเสด็จมาสโมสรประชุมช่วยชรตรวิสเมเทพดาเจ้าอันอยู่ห่วยหิวบาฟังนามในบนบกยากาขันธพนากาอีกทั้งยักษาคนเดนากราชผู้เป็นใหญ่ติดท่านตายังเทพดาเจ้าอันมีความสุขทุกตำบลยืนยนอยู่ในสถานที่ไกลมูนีวรวัฒนังอีกทั้งปริสี
นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ
มูนีนาตุแห่งวนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้น
คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
ด้วยอำนาจตบะเดชะสาธโวเมดูก่อนเทพดาเจ้าแต่พอจะปวงเอ่ยจงกระซิบสารตามลำดับสุนันโตจงเงี่ยโสสดับอัลลัมเน
ครับเนี่ย งานนะครับ
ธรรมสวนกาโลสิ่งธรรมพร้อม พระพุทธเจ้าองค์นี้และประเสริฐในโลกี
ครับ นี่ครับคนเยอะมากครับท่านผู้ชมเนี่ย
อายัมมหัตตา ณพระพรามณฑลพิธีอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อน้อมนำถวายเครื่องสักการะเครื่องบรรณาจารย์ด้วยหาบเงินหาบทอง
นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับ
ของคณะอุบาสกอุบาสิกาในวันนี้ในงานพิธีอันเป็นมหามงคลในการประกอบพิธี
นี่คือองค์ปู่นะครับองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ
บวงสรวงเปิดบุญบารมี ตั้งสมบัติอันเป็นความไพบูลย์
ในงานบวงสรวงประจำปี 2565 ครับ
จากองค์ท่านท้าวพญาวิรูปักโข ณ วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำพระองค์อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ใหญ่ขวัญชัยกตปุญโญองค์ประธานสงฆ์ในสำนักสงฆ์ภูกุ้มข้าวและมีพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านพระครูปทุม
นะครับบรรยากาศคนเยอะมากครับ
สราภิรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอโพชัยวัดสัปปทุมพร้อมด้วยพระเถรานุเถระและมีท่านนายก
อยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ใช่ครับอีสานเป็นเมืองพญานาคครับมีทุกที่ครับท่านผู้ชม
ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเมตตาเป็นประมุขประธานในพิธีคณะท่านสจ
นี่นะครับ อยากให้ดูองค์ปู่
ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเขต2ท่านตุลรพรข้ามช่วงคณะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคำพระองค์ผู้บริหารในเทศบาลตำบลคำพระองค์ตลอดจนคณะกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านอุบาสกอุบาสิกาในวันนี้จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิพิธระมงคลแผ่ไปให้ลมเย็นเป็นสุข
นี่ครับ นี่ด้านบนด้วยก็
เห็นเป็นอายัมประทันตาในการระบัดนี้ขอข้า
ญาติโยมที่มาร่วมงานนะครับนั่งเต็มเลยนะครับ
เธอ
เป็นเนินเขาเป็นลานหินที่นี่เป็นลานหินฟอสซิล หิน130 ล้านปีนะครับท่านผู้ชม หินที่เกิดจากฟอสซิลหอย130 ล้านปีโอ้มีหาบมาครับ นี่ดูนะครับหาบเงินหาบทอง
สาธุโอมนะโมนมัสการเบ แห่งข้าจะไหว้องค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าข้าขอไหว้องค์พระอินทร์ประพรหมประยมประการพระตุบาลทั้งสี่พระศรีนารอดยอดพระพิโลกกันตายพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรทั้งพระพ่อหมอเอกพระพุทธขีเนตรพระพุทธขีนายองค์พระนารายณ์พระกจายนะองค์พระโมคคัลลาพระสาลีบุตรพระพุทธธรรมพระกวัมบดีองค์พระศรีมหาโพธิ์องค์พระบรมสารีริกธาตุแจ่มจันทร์
นี่นะครับหาบเงินหาบทอง หาบเงินหาบทองโปรยทานนะครับ
องค์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นดูบารมีแห่งองค์ท่านท้าวพญาวิรูปักโข ผู้ปกครองเหล่าพระยานาค
นี่นะครับ
นาคาธิบดีนาคินีนาคเทวีมณีนาคราชเราพระยานาคทั้งสี่ตระกูลทุกพระองค์ทุกตนทุกนามจงเสด็จเข้าสู่พระพราที่ประทับเปิดจักรบารมีในงานพิธีพีกรรมบวงสรวงเปิดโชคลาภ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศงานพิธีเปิด
ส่งท้ายปีเก่า
งานบวงสรวงองค์ปู่วิรูปักโข
ต้อนรับปีใหม่และน้อม จิตน้อมใจของคณะท่านประธาน
วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ถวายเป็น นะครับพระราชกุศลในจตุรพิธพรชัย
ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะคร
ใน นะครับสมเด็จ
ับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
พระเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้า
ช่องลุงพงมาแล้วด้วยนะครับ
นะครับหรือว่าพระเจ้าลูกยาเธอ